สูตร I know ถาม อยากรู้ค่ะ ว่าทำยังไงถึงจะรู้ ตอบ ก็ใช้สูตร I know ไปเลยครับ คือสิ่งที่เห็นหรือสิ่งที่เราอยากได้คำตอบ ลึกๆเราเข้าใจอยู่แล้วนะ ในสไตล์ของเราเองนะ จริงไหม เพียงต้องการใครสักคนมายืนยันคำตอบนั้น ให้ก็เท่านั้นเอง ค่อยๆฝึกรู้ I know เช่นนี้บ่อยๆ เราจะเชื่อมต่อองค์ความรู้ใหม่ๆ เข้ามาได้เองครับ ลองสังเกตตัวเองเมื่ออ่านสิ่งใดหรือจดจ่อเหตุการณ์อะไร สูดลมหายใจเข้าลึกๆ นิ่งๆ สักพัก แล้วลองเอ่ยปากเบาๆ ถามจิตภายใน หรือ Higher Self จิตญาณชั้นสูงจากดวงดาว หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนก็ได้ที่เราชื่นชม ขอให้ไขปัญหาให้หน่อย หรือจะเร่งปฏิกิริยารู้คำตอบ I know นั้นจากการจินตนาการให้เป็นภาพแสงสี โดยใช้จักระ 6 ประสานจักระ 7 เป็นแสงสีพุ่งลงมาจากจักรวาลสู่จักระ 7 ทะลุล่างผ่านไปถึงแกนกลางโลกไปเลยก็ยอดเยี่ยมได้แล้ว แล้วปล่อยสบายๆยิ้มเบาๆ เพื่อเสียบปลั๊กแห่งการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายใน คลายกล้ามเนื้อทุกส่วน สังเกตเรากัดฟัน หน้าเกร็งไหม หากคำตอบมาแล้ว เราสังเกตว่าหน้าเราคิ้วขมวด แสดงว่าคำตอบนั้นมาจากสมองอัตตาตัวปลอมเราเองที่เราเผชิญเข้าไปใช้หัวสมอง เจ้าความคิด คิดเองเออเองนั่นเอง จิตสุขเบาๆณจิตปัจจุบันสำคัญคือวางใจแล้วลืมเรื่องที่ถามไปเลย คำตอบจากจิตปิ๊งแวบจะมาเองตอนที่เราไม่ได้คิดอะไรนั่นแหละครับ แล้วคำตอบนั้นเราจะรู้สึกสุขสกาวและร้องออกมา อ๋อ อย่างนี้เองเหรอ นี่แหละครับ สูตร I know ขอเสริมสมองความคิดกับ I know ญาณปัญญาจิตเดิมแท้จะไม่ทำงานพร้อมกัน หัวสมองเราต้องว่างๆ แบบรู้สึกเบาๆ ก่อนปลั๊กจึงจะเชื่อมองค์ความรู้จากห้องสมุดจักรวาลสากลได้ครับ ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ